สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนมาพบกับป้าตุ้มอีกเช่นเคยนะคะอยู่ที่ครัวที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม อาหารมื้อเย็น ก็เห็นผักแบบนี้ก็ น่าจะเป็นน้ำพริกเนาะ <laughs> วันนี้ก็ ป้าตุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกจ้ะ น้ำพริกปลาดุก น้ำพริกปลาดุกอันนี้คือผักของเราเนาะเป็นไงผัก จัดเต็มเลยไหมผัก ปีกล้วย ปีกล้วยทำยังไงไม่ให้ดำ มีเคล็ดลับบอก มานี่คือนางเอกของเราวันนี้ปลา ปลาดุก พริกขี้หนู หัวหอมแดง กระเทียมจ้ะ อ่าปลาดุกของเราก็ แกะเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาคั่วพริกกันเลยจ้ะเพื่อนๆมาคั่วกันเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ตามจ้ะเพื่อน แหลกบ้างไม่แหลกบ้างจ้ะเพื่อนๆอ่าปลาดุกลงปลาดุกลงแล้วปลาดุก ตามปลาดุก ก้างก็ไม่ได้เอาออกเด้นี่ ใครกินก็ติดคอได้บาดนี่ ปรุงกันเลยจ้ะ ปรุงปรุงปรุง มะนาว น้ำปลา ผงนัว เพื่อนๆจะใส่ผักชีใบใหญ่กันเอ้ยผักชีฝรั่งก็ได้นะผักชีฝรั่ง หรือจะใส่จะจะใส่จะใส่ต้นหอมผักชีก็ได้แต่ป้าตุ้มไม่ใส่จ้าเพราะป้าตุ้มไม่มี <laughs> ป้าตุ้มก็นึกว่ามันมีในตู้เย็นเนาะ ไม่ใส่ก็อร่อยจังเอาใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็มี หัวหอมกระเทียมไปแล้ว ชิม
วันนี้หยุด วันนี้หยุด
เห็นเขียวๆเงี้ยเผ็ดนะเนี่ย แซ่บแล้ว โอเคตักใส่ชาม เพื่อนๆน้ำพริกปลาดุก ตำแบบแห้งๆผักของเราก็มีสตอมีมะเขือแตงกวา ถั่วพูแล้วก็หัวปี หัวปีทำไงจะไม่ให้ดำจะดำแล้วจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้มะนาวถูก <coughs> บีบไปเลยจ้ะเพื่อนบีบใส่น้ำบีบใส่น้ำก็เอา ผ่าหัวปีลงไปแช่เลยจ้ะ มันจะไม่ดำ นี่แหละเคล็ดลับ น้ำมะขามเปียกก็ได้ น้ำมะขามเปียก เอาให้แบบเปรี้ยวๆเลยแช่ลงไปเลย แต่มะนาวก็ตอนนี้มะนาวถูกเนาะก็เอาบีบๆให้เปรี้ยวๆไปเลย มันจะไม่ดำจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะป้าตุ้มก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าตุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ